สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Valir นะครับในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Valir ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Valir นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Valir ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Valir ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะผมนั่นคือฟังโก้นะถึงแม้ว่าตัวละคร Valir นะครับจะสามารถกด ultimate ออกจากการ hook หรือว่าการดึงของฟังโก้ได้นะครับแต่ถ้าโดนฟังโก้ flicker แล้วก็ ultimate นะครับบอกเลยว่าไม่ได้เดินแน่นอนนะเพราะพี่แกนี่จับตายครับตัวละครต่อมานะครับนั่นคือฮายาบุสะนะถ้าฮายาบุสะล็อกเงาใส่เราแล้วนะครับและถ้าเรายังไม่กด ulti นะครับและฮายาถึงตัวแล้วนะแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะตายชัวร์นะเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรฮายาในขณะที่เขา ulti ได้เลยนะครับและถ้าเราเอาเพิงว่าไปเงี้ยแทบจะการันตีตุยเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Valir ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นคือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Valir นะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกาะโชติช่วงก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Valir ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Valir นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มมาเราออกสร้อย mana เลยนะเพราะว่าตัวละคร Valir นะครับใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับในการ spam skill หนึ่งนะ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวละคร Valir เนี่ยมี ซี ซี ในการ stun ด้วยนะแต่ก็เป็น ซี ซี stun ที่มีเงื่อนไขนะครับก็คือกดใช้แล้วยังไม่สามารถ stun ได้เลยนะต้องเก็บเอาจาก passive ของพี่แกนะครับ แล้วก็จะมี skill สองนะที่ผลักศัตรูออกไปนะครับซึ่งค่อนข้างดีนะ โอเคครับศัตรูเริ่ม buff ส้มนะ เราเล่นได้นะครับต้นเกม แล้วก็ spam skill หนึ่งใส่ศัตรูได้รัวๆนะ บอกเลยว่าค่อนข้างปวดนะครับแล้วก็แรงด้วยนะถ้าโดนเรื่อยๆนะ เจ็บนะเพื่อน โอเคครับฟิก มีแองเจล่าฮิวให้อีกนะถ้าไม่มีนี่อาจจะได้นะครับ ไปครับป่วน buff ต่อได้นะต้องบอกว่าตัวละคร Valir เนี่ยเล่นช่วงต้นเกมค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่า skill พี่แกนี่คือสแปมใส่รัวๆนะ โอเคครับ stun แล้วนะอลิสอลิสเจ็บครับ น่าจะไม่รอดนะอลิส แล้วก็ติดเผาแล้วด้วยนะ ต้องบอกว่า skill หนึ่งเราอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับแต่ถ้าโดนเรื่อยๆนี่คือบอกเลยว่าเจ็บ เจอแองเจล่ากับอลิสนะครับเดี๋ยวเราออกตัดเลือดเลยดีกว่านะ ข้างล่างสองนะครับแองเจล่าเพิ่งลงไปนะ ข้างบนเป็นเบลิลิกนะครับก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ มีใครอยู่ในป่าหรือเปล่า ได้นะเพื่อนจูเลียน โลครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเอาเต่านะ แล้วก็ spell ของ Valir นะครับจะใช้เป็นเพลิงวอดก็ได้นะ แต่ที่ผมเอามาเป็น fix เนี่ยกลัวหนีไม่ทันอลิสนะครับ
An ally has been slain.
ซาเวียมาครับ อ่าเราได้ ulti ละ
マグマブラスト。
อลิสในป่านะ ครับอลิสตาย เก็บหมดนะ
An enemy has been slain.
แองเขายังไม่สี่นะครับก็เลยเล่นไม่ได้นะถ้าแองสี่นี่น่าจะได้ขี่คออลิสอยู่นะ แต่ต้องบอกว่าตัวเราค่อนข้างป่วนอยู่แล้วนะครับ
私にも炎のスケボーが欲しいものだ。
แต่ถ้าเจอตัวล้วงหนักๆเนี่ยอาจจะต้องให้ item tank ไว้สักชิ้นสองชิ้นนะครับไม่งั้นยืนไม่ไหวนะ ตัวเรายืนค่อนข้างลึกนะเพราะว่าระยะ skill ของเราเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากนะครับ
私の領域は炎の世界だ。
มียะไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมดักนะครับ เพราะว่าดักที่เดิมๆนี่ศัตรูก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะ
いずれにせよ
โอเคครับมียะอยู่หลังบ้านเลยนะน่าจะตีกิ้งก่าอยู่นะครับเมื่อกี้
火炎の奥義こそが最強だということを証明してみせよう。マグマブラスト。
ได้เพื่อน ลูกแรกพลาดไปแล้วแต่ได้อยู่
先生はなぜ
เพื่อนเข้าซ้อนนะ
私を理解してくれない。
เล่นตัวละคร Valir นะครับพยายามใช้ skill หนึ่งให้โดนนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมก็พลาดไปหลายดอกนะครับ
私の炎の連撃をかわせる奴はいない。
อลิสมาตีกิ้งก่า เพราะว่าเมื่อกี้มียะหลบเฉยๆนะ ไม่ก็ยังตีไม่เสร็จนะครับเอาโดนนะเจ็บนะมาอย่างเงี้ย ulti มาพอดีครับ
この炎は全てを焼き尽くす。
เดี๋ยวรอเราได้ item ตัดเลือดนะครับซึ่งค่อนข้าง combo นะ ทั้งตัดทั้งเผานะครับ แองเจล่าขี่คอแล้วนะซึ่งเต่าใกล้เกิดครับเขาจะไม่มี ulti ตรงเต่านะ เต่าไหมเพื่อน รอจูเลียนนะครับ
いや、これはアーケインだ。
ซาเวียข้างบนนะ ยิงเช็คเต่าไปซาเวีย เดี๋ยวเรารอเล่นครับดักได้นะ เจออลิสครับ
マグマブラスト。
ได้อลิสนะ
An ally has slain the turtle.
แต่ก็ต้องระวังเบลิลิกนิดนึงนะครับ แต่ตัวพี่แกไม่ได้ไวอยู่แล้วนะเบลิลิก
私の領域は炎の世界だ。
แล้วก็แค่ดูไว้พอนะครับ
Enemy has been slain.
จอยไปได้ซาเวียมาครับ โอเคครับมียาขึ้นมานะ
いずれにせよ、火炎の奥義こそが最強だということを証明してみせよう。
ตามได้ครับ อันตีใกล้มาแล้ว เจ็บครับ
Unstoppable! Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
先生は
น่าจะได้ป้อมกลางนะ
私を理解してくれない。
โอ้โหแต่มีซาเวียอยู่นะ ซาเวียล็อกขามานี่ก็ไม่ใช่ว่าเบาๆนะตัวละครซาเวียนะครับ โอเคเพื่อนไล่ไปน่าจะได้ครับ
この炎は
You destroyed a turret.
全てを焼き尽くす。
บับม่วงเขาใกล้เกิดนะ แต่จูเลียนมาครับ
魔法？いや、
รอเล่นพร้อมจูเลียนครับ
これはアーケインだ。マグマブラスト。
An enemy has been slain.
มียาล่างนะเพื่อนเอามียาเปล่า
私の炎の電撃をかわせる奴はいない。
แหลมจัดครับมียาแต่นาธาเราเข้าไปแล้วนะครับ เราเล่นกับไทเกียวก็ได้นะครับ แองเจล่าขี่คอด้วย
私にも炎のスケボーが欲しいものだ。
รักษาระยะนิดนึงนะ
Godlike.
แค่อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเราเนี่ยมีระยะ skill ที่ไม่ได้ไกลมากนะถ้าไม่ได้ใช้ ulti นะครับ
Request backup.
ขนาดมี ulti ยังน่ากลัวนะครับถ้าเจอแบบพวกปากิโตอะไรเงี้ย ulti เช็คป่าอยู่ดีๆพี่แกนี่อาจจะ flick ใส่เลยก็ได้นะครับ
Killing spree.
マグマブラスト。
Down. An ally has slain the turtle.
นาธานเอาสุดโอเคครับ
Been slain. Your team destroyed a turret.
ข้างบนเป็นมิยะนะครับ เพราะว่าต้องสลับเลนนะไม่งั้นยืนไม่ไหวครับมิยะไม่มีป้อมแล้วนะครับ
この炎は全てを焼き尽くす。
ได้นะ
マグマ
เบลิกอ้อมครับ ยังไม่ใช้ ulti นะเบลิก
私の領域は炎の世界だ。
Legendary! Ally has been double kill.
มีย้ายยิงฟรีเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารอไอเทมดูดเลือดนะครับถ้าได้ดูดเลือดมาก็น่าจะชิลแล้วนะครับ
私の炎の連撃をかわせる奴はいない。
ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ
先生はなぜ私を理解してくれない。
Our turret has been destroyed.
หลอดสามสิบห้าวิครับ
マグマブラスト。
เจ็บนะเบลิก โอเคครับแองเจล่า ulti เรียบร้อย เอาแล้วยังไม่กลับ
いずれにせよ
ยังจะเอาต่อ
火炎の奥義こそが最強だ
Legendary!
แองเจล่าเสียบฟิกครับ
ということを証明してみせよう。
ต่อได้ไหมเพื่อน
An ally has been slain. Initiate killing spree!
สวยครับ หลอดเกิดพอดีนะ แต่เราก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่าอลิสเขายังไม่ตายนะ
私の領域は炎の世界だ。
แล้วก็ยังมีซาเวียอีกนะครับ อลิสเข้ามานะตัดอลิสก่อนครับ
私にも炎のスケボーが。マグマブラスト。
Legendary! An enemy has been slain.
โอเค ครับได้สอง หลอดตัวนี้น่าจะได้นะ
An ally has been slain.
ซาเวีย เรียบร้อย
Our turret has been destroyed.
และซาเวียลาดไปเต็มๆครับช็อตนี้
Our turret is under attack.
ยิ้ม เลย เฮียรอดอย่างเดียวครับ
いずれにせよ
แต่ว่าเมื่อกี้จูเลียเราไม่มีฟาร์มหรือเปล่าหรือ
Our turret has been destroyed.
最強だということを証明してみせよう。
ยังไง ซาเวียยิงล้าแบบคมๆนะครับ ทำให้เราขึ้นบ้านเขาไม่ได้นะ
魔法？
เอาแล้วเจออลิส
いや、これはアーケインだ。
ไปครับปิดอลิสก่อนนะมาแหลมเกินครับ
マグマブラスト。
An enemy has been slain.
โอเคครับเราได้ดูดเลือดแล้วนะ
私の炎の連撃をかわせる 奴はいない。
Our turret is under attack.
เบลิกบนครับ
この炎は
Request backup.
全てを焼き尽くす。
Our inhibitor turret is under attack.
เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้เสร็จนะเพราะว่าเราจะไปไหนไม่ได้นะครับเดี๋ยวป้อมแตกยาว จอยเล่นลึกไปหรือเปล่า
An ally has been slain.
ตอนนี้เหลือกันสี่คนนะครับศัตรูเหลือห้านะ
私を理解してくれない。
ต้องระวังนิดนึงครับ อลิสปาบอลมาเช็ค
マグマブラスト。
สวยครับไทเกล
私にも炎のスケボーが欲しいものだ。
Legendary!
มียาเข้าสุด
An enemy has
ต้องบอกมียาหาจังหวะล้วงนะครับ
Mega kill!
เราไม่เสียสักคนนะครับ
この炎は全てを焼き尽くす。
Launch attack!
マグマブラスト。
Unstoppable!
รอไปจูเลียน
Your team destroyed a turret!
ไปครับถอยนะ หลอดใกล้เกิดแล้วด้วยครับ
Launch attack!
私の領域は炎の世界だ。
เหมือนจะมีอลิสขึ้นมานะ
Initiate retreat!
私の炎の連撃をかわせる奴はいない。マグマブラスト。
Launch attack!
ต้องถอยนะ
先生はなぜ私を理解してくれない。
ซาเวียกลางครับ หลอดเกิดนะ
An enemy has been slain. Killing spree!
ตอนนี้มีอลิสนะครับกับซาเวียนะ ก็ต้องระวังเลยนะครับเดี๋ยวโดนล้านหลอดอีกนะ
いずれにせよ火炎の奥義こそが最強だということを証明して
มียามาจังหวะตกใจนะครับ
Double kill!
みせよう。
Shut down!
魔法？いや、これはアーケインだ。
เจอซาเวียนะ
You destroyed a turret! Ally has been slain.
แองเจล่าอันติซาเวียด้วยนะ
マグマブラスト。いずれにせよ火炎の奥義こそが最強だということを証明してみせよう。
ถอยครับรอหลอดนะ
魔法？いや、これはアーケインだ。
ตอนนี้เราต้องระวังมิยะนะครับเพราะว่ามิยะนี่น่าจะ ulti มาล้วงได้นะแล้วก็อลิสนะครับ ซาเวียแค่หลบระยะจับพี่แกก็พอนะ แต่ก็พูดยากนะครับระยะค่อนข้างไกลนะซาเวีย
マグマブラスト。
เฟลิกเจ็บครับ เราก็พยายามตัดเลือดกับต่อเลือดศัตรูนะ
私の炎の連撃をかわせる奴はいない。
อือหือแล้วเสียหมดไหมนั่นน่ะ เรียบร้อยแตกสามนะครับไอเกียวยังมาไม่ถึงเลยนะครับ เครื่องเราเข้ากันไปหมดแล้วนะ ถอยเลยครับ ถ้าตุยกันเยอะๆอย่างนี้มีสิทธิ์พลิกนะ เราก็พอกันไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าคีปมันมาเยอะๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
この炎は全てを焼き尽くす。
รออย่างเดียวครับ ไม่ออกไปไหนนะ
私にも炎のスケボーが欲しいものだ。
โอเคเพื่อนเกิดหมดแล้วนะอย่างน้อยก็เซฟไประดับหนึ่งนะครับ ยังดีที่ได้หลอดนะคีปมันก็เลยไม่โดนดันมากนะครับ
私の領域は炎の世界だ。
ได้ซาเวีย
マグマブラスト。
สวยครับได้มิยะ หมดนะ อ้าวจบได้เลยครับอย่างนี้ ต้องบอกว่าเมื่อกี้จังหวะมาดีมากเลยนะครับเอาตัวละครซาเวียก่อนนะเพราะว่าซาเวียล็อกขาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าล็อกจูเลียนเงี้ยจูเลียนไม่ได้ล้วงหลังนี่ก็ลำบากนะ
私の領域は炎の世界だ。
อ้าวแล้วจอยเป็นไรนะเพื่อน จอยตุยเฉย
Your team destroyed a turret.
ต้องบอกว่าจอยนี่ค่อนข้างประมาทนะถ้าจบมาไม่ได้นี่คือเรียบร้อยครับร้องแน่นอนเมื่อกี้
Victory!
ตอนนี้ค่าสิบสี่นะครับตายศูนย์แล้วก็ assist สิบเจ็ดนะทำ damage ไป เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับตีป้อมไป เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็แทงไป สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.